สวัสดีพี่น้อง มาเด้อจ้ามื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ในวันฝนตกนะจ๊ะมาสาวถาสิตำให้เบิ่งเนาะจ้ะ พริกแห้งเนาะจ้ะในนี้มีพริกแห้งแล้วเด้อจ้ะ กระเทียมจ้ะ ตำ พริกแห้งแล้วก็ สาวถาสิใส่ พริกสดจ้ะ นี่ พริกสดเนาะนี่เห็นเนาะจ้ะ พริกสด ตามด้วยกะปิเพื่อความหอมนะจ๊ะพี่น้องกะปิเด้อเพื่อความหอม ตำ รับรองแซ่บ อืมหอม หอมจ้ะพี่น้อง ปาดบักเขือลงจ้ะพี่น้อง บักเขือเนาะจ้ะพี่น้อง ปรุงเลยจ้ะ อันนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อบักเขือเด้อสะทาดมากบักเขือสะทาดกับบักเขือลงเนาะจ้ะ น้ำตาลทรายจ้ะ ชูรส น้ำปลาร้า หนึ่ง สอง สามช้อนโต๊ะเด้อจ้ะพี่น้อง สาม มะเขือเทศจ้ะ น้ำปลา พอก่อนสิเข้มพี่น้อง และเธอบรา หน่อไม้ หน่อไม้ลงพี่น้อง แต่แต่ผู้มักนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ตำ ตำมาตำแบบ ตำมั่วนะจ๊ะพี่น้องบ่แม่นแต่ตำหู เส้นมะละกอค่ะ เส้นมะละกอลงเนาะจ้ะพี่น้อง เส้นมะละกอ หยวกบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสาธาสิซิม อืมแซ่บพี่น้อง ตามไปด้วยสตอพี่น้อง แล้วก็ ผัก เนาะจ้ะ สาธาตุมักสตอพี่น้องเอาลงอีกจ้ะ ตามด้วย เส้นข้าวปุ้นเนาะจ้ะพี่น้องขาดบ่ได้เด้อเด้อนี่ เส้นข้าวปุ้น หรือเส้นขนมจีนนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องมาหยวกบ่นี่คอยหยวกเด้อจ้ะพี่น้องหยวกแห้งบ่ได้เด้อนี่ เบาๆหยวกเบาๆ อือหือ เสร็จละ จะทัดเพิ่มหน่อไม้นะเด้อพี่น้องสะทัดมากินหน่อไม้ เพิ่มหน่อไม้ก่อนนะคะ เพิ่มหน่อไม้กันเด้อ มาสะทาดเอาหน่อไม้มาเพิ่มมาจากพี่น้องเนาะนี่เด้อนี่ นี่ หน่อไม้ นี่แหละคือตำซั่ว สะทาดขอน้ำปลาร้าลงหน่อยนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อความนัว สะทาดเอ่อนักไปทั้งนัวแก่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็หมักไผ่หมักมัน แล้วก็ยวกพี่น้องยวก ยวกจ้า ยวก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  สถานสิมาโชว์หน้าตาเป็นแบบใดบ่แม่นแต่แซ่บอย่างเดียวหน้าตาต้องดุ ต้องใช่ด้วยพี่น้อง คอยยวกย่านเส้น ข้าวปุ้นอ่าแหลกมาจ้ะซิมีคนเด้อรอบสองพี่น้อง ซิมก่อน อืม พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาอยู่เมืองนอกเมืองนาได้กินของแซ่บแบบนี้ก็ สวรรค์แหละพี่น้อง มาสาธาสิ เทให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าหน้าตาจะดูดีสีสันเป็นยังไงเนาะจ้ะพี่น้องมารับชมกันเลย เทแล้วเด้อพี่น้องเห็นอยู่บ่เด้เนาะ เทแล้วนะจ๊ะ สถานเทแล้ว หน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่ เห็นบ่ เป็นไดพี่น้อง หน้าตาส้มตำของเราตำซั่วตำซั่วมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำเดียว น่าอร่อยไหมคะมึงแน่ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้อง ให้สาวไทยพนมในต่างแดนนะเด้อจ้ะพี่น้องโซ่ไลายเด้อความตุ๊บไปได้กินได้เนาะพี่น้องเนาะนี่แน่ มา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 กินกันเด้อไกลไก่พี่น้องเด้อแฟนเพจทั้งหลายจ้าสบายดีสบายดีสถานกินกันเด้อจ้ะพี่น้อง